ฮือฮาทั้งเอเชีย พระนางสุดฮอตคอนเฟิร์มเล่นซีรีส์แวมไพร์เรื่องล่าสุด เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เปิดเผยนักแสดงออกมาแล้วทำแฟนๆฮือฮาทั้งเอเชีย นักร้องนักแสดงแทคยอน และนักแสดงหน้าใหม่วอนจีอันกำลังจะมีซีรีส์ด้วยกัน อย่างเรื่อง My Heart Is Beating ชื่ออย่างไม่เป็นทางการ ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซี แทคยอนจะรับบทเป็นนักแสดงนำชาย ซอนอูฮยอน ครึ่งมนุษย์ครึ่งแวมไพร์ ครั้งหนึ่งเขาอุทิศชีวิตเพื่อเป็นมนุษย์ด้วยการขังตัวเองอยู่ในถ้ำลึก กินแต่กระเทียมและโกฐจุฬาลัมพาเป็นเวลาเกือบ หนึ่งร้อย ปี อย่างไรก็ตามภารกิจของเขาจบลงด้วยความล้มเหลว ภายในเวลาเพียงวันเดียวทำให้เขาถึงแก่ชีวิตนิรันดร์วันหนึ่งเขาได้พบกับผู้หญิงที่ขาดความเป็นมนุษย์แม้แต่น้อย จูอินเฮรับบทโดยวอนจีอัน เติบโตมาอย่างยากจน จูอินเฮทำงานทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินพอใช้ เธอไม่มีศรัทธาในมนุษยชาติจนกระทั่งเธอได้พบกับซอนวูฮยอน ลูกครึ่งแวมไพร์สำหรับซีรีส์เรื่องดังกล่าว การถ่ายทำจะเริ่มในเร็วๆนี้ ก่อนที่ซีรีส์จะออกอากาศตอนแรกในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านทางช่อง เค บี เอส สอง